ด่วนอีก 4 วันมาแน่ มวลอากาศเย็นพร้อมลงมาปะทะ เกิดแนวลมพัดส่อ พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่า พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิยาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ 25 มีนาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามพื้นที่เสี่ยงให้ด้านของพายุฤดูร้อนชุดต่อไป รวมถึงแนวโน้มฝนและหย่อมความอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุม รวมถึงมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปะทะ จะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในหลายพื้นที่ในช่วงนี้ โดยเฉพาะในตอนกลางวันเป็นต้นไปนะครับ ก็จะได้สัมผัสกับอากาศร้อน ส่วนนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ก็จะได้สัมผัสกับอากาศร้อนจัด เนื่องจากในช่วงนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนอยู่ ดังนั้นก็จะมีการกระจายความร้อนเพิ่มมากขึ้น บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน แต่ก็ดีหน่อยในบางพื้นที่ ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่าง ก็จะได้รับอิทธิพล จากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุม ดังนั้นจะเกิดในด้านของพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ตามแนวชายฝั่งทะเล ที่คาดว่าจะเริ่มมีฝนเข้ามาบางพื้นที่ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ 25 มีนาคม จนถึง 28 มีนาคม ก็จะมีฝนเข้ามาได้บ้างบางพื้นที่ โดยจะเริ่มจากภาคตะวันออก และอีสานทางตอนล่างก่อน หลังจากนั้นพายุฤดูร้อนจะเพิ่มมากขึ้นในช่วง 29 มีนาคม จนถึงในช่วงวันที่ 7 เมษายนนะครับ โดยเฉพาะ 29 มีนาคมเป็นต้นไป ซึ่งจะเริ่มมีในด้านของแนวปะทะอากาศ จากในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุม จากประเทศจีนทางตอนใต้ เข้ามาที่บริเวณพื้นที่ ทะเลจีนใต้ และเข้ามาปะทะอีสานฝั่งตะวันออกก่อน จะค่อยๆลุกไล่ความชื้น จากภาคอีสานมาที่ภาคกลาง มาที่ภาคตะวันออก ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคใต้ รวมถึงภาคเหนือ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาทุกภาคแต่ไม่ทุกพื้นที่นะครับ ฝนก็จะตกแค่ในบางพื้นที่ เพราะจะเป็นพายุฤดูร้อน ขึ้นอยู่กับการพัดนำความชื้น จากลมใต้ที่ถูกพัดนำเข้ามาจากทะเลฝั่งอ่าวไทย และจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ถูกพัดนำเข้ามา จากทะเลจีนใต้ในบางส่วน พัดนำความชื้นเข้ามาปะทะซึ่งจะเกิดแนวลมพัดสอบนะครับ บวกกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก พัดเข้ามาปกคลุมฝั่งตะวันตกของประเทศไทย บริเวณภาคเหนือ ภาคกลางฝั่งตะวันตก บวกกับในช่วงระยะเวลาดังกล่าว จะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปะทะ เกิดแนวปะทะอากาศ พายุฝนฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อน ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ซึ่งจะเริ่มจากภาคอีสานและภาคตะวันออกก่อนนะครับ แนวโน้มของฝนในชุดนี้ก็จะเป็นเหมือนกับในทุกๆชุดที่ผ่านมานะครับ คือจะเกิดได้ในบางพื้นที่ เกิดเร็วและแรง สร้างความเสียหายเป็นบริเวณแคบ ในบริเวณพื้นที่ที่เกิด ดังนั้นนะครับก็ต้องเฝ้าระวัง โดยเฉพาะ 29 มีนาคมเป็นต้นไป จะเริ่มจากภาคอีสานก่อน จากอีสานทางตอนล่าง ตอนกลาง รวมถึงตอนบน ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคใต้ทางตอนบน รวมถึงภาคเหนือก็จะได้รับผลกระทบนะครับ ดังนั้นขอให้ติดตามเฝ้าระวัง และติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดในทุกวันนะครับ ซึ่งในด้านของฝนที่เข้ามา ก็จะช่วยคลายความร้อนลงไปได้บ้าง นอกจากคลายความร้อนแล้วนะครับ ในบางพื้นที่ที่มีการก่อสร้าง หรือในเขตเมืองใหญ่ๆ ที่มีน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำ
ไฟดับเรียบร้อย
ก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ รวมถึงพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง ในด้านของพายุฤดูร้อน บริเวณพื้นที่เรือกสวนไร่นาของชาวบ้าน โดยเฉพาะนะครับ พืชทางเศรษฐกิจที่ปลูกในช่วงนี้ ก็ต้องหาไม้ค้ำยันพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย
อย่างโหด
ป้องกันในด้านของความเสียหายของกิ่งก้านที่จะเกิดการแตกหัก รวมถึงขณะที่เกิดพายุฤดูร้อน สำหรับในด้านของชาวไร่ชาวนา
เลยครับ
ก็ควรที่จะงด ในด้านของการต้อนวัวต้อนควายออกไปกลางทุ่งนานะครับ หรือถ้าหากต้อนวัวต้อนควายออกไปกลางทุ่งนา ก็ต้องเฝ้าระวัง หากที่จะเกิดพายุฤดูร้อน ก็ต้องรีบต้อนวัวต้อนควายเข้าคอกนะครับ ป้องกันโดยไม่อยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ รวมถึงนะครับ เถียงนาก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวัง รีบกลับบ้านโดยด่วนนะครับ หากเกิดพายุฤดูร้อนขึ้น รีบเข้าไปภายในตัวบ้าน ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด ป้องกันแรงกระแทกจากพายุที่จะพัดเอาในด้านของเศษกระจก หน้าต่าง รวมถึงในด้านของสังกะสี ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับ รวมถึงขณะที่เกิดพายุฤดูร้อน ไม่พกร่มที่เป็นโลหะนะครับ รวมถึงไม่ใส่สร้อยเครื่องประดับ ที่เป็นโลหะประเภทเงิน ทอง หรือนาค และงดใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนะครับ ป้องกันการเกิดฟ้าผ่า ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดกรณีวัวหายล้อมคอก ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ และปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างใกล้ชิด ต่อไปแอดมินจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 25 มีนาคม ถึง 26 มีนาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด และจะมีฟ้าหลัว อุณหภูมิต่ำสุด 18-24 องศา และสูงสุด 35-40 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัว อุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศา และสูงสุด 36-38 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัว อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 37-39 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง อากาศร้อนโดยทั่วไปฟ้าหลัว อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 33-39 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และจะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ตามแนวชายฝั่งทะเล กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัว อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 37-39 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 34-35 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง สตูล พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-35 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ